รับไม่สนใจ จับเต็มไม้เต็มตัว แล้วแม่ก็สามารถสะบัดใส่น้อง
ผมน้ำมนต์ เด้อ ยังหลับล้างหน้ายังหลับอยู่เลย
เออ
แกล้งนะลูกสาวป้าเนี่ย
อัดให้ป้าดู อืม หลับนิ่งเลยเชียว ตอนคืนไม่หลับ หน้าไม่
หลับแต่กว่าจะหลับได้กินนมอยู่นั่นแหละ ดู ดูทำคออ่อนคอเปียก
นี่ ยังหลับได้อีก น้องนิว ไม่เลยนะ มันชอบหน้า
ได้ขี้เสาขึ้นมาเนี่ยขี้สาวขี้สาว
ดูดิ ไอ้ดูดิเฟฟ้า แค่ลืมตา
เช็ดตาให้ยังหลับตาอีก
ยิ้ม
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีน้องนิวอารมณ์ดี
น้องนิวอารมณ์ดี อารมณ์ดีจะหยอด <laughs> อารมณ์ดีจะหยอด
เดี๋ยวจะลองดูตอนเราลงน้ำ <laughs> ทำตา
<laughs> เดี๋ยวมันส่งไม่พอนะเจมันยาว
น้องนิ้วตึง คิดถึงป๊าป๊าไหม
น้ำแห้ง น้ำไม่ไหล เจ๊เจมใส่มาให้ตูดกระมัง ทุกทีแม่ใส่เกือบเต็มกระมัง
ถังก็น้อยอยู่แล้วแค่น้ำ
เออ น้ำยังแห้งกระมัง
แล้วดูน้อง เหมือนลูกออสนี่ก็
ไม่เปลี่ยนกระมังให้หนูสักทีเนาะ น้ำก็มีน้อยน้อย
เจ้าพ่อน้องดีๆ
เจ๊เกมนี่เตรียมให้น้อยจัง
จะช่วยเปะอันนี้มาไหม
แหม
น้ำมันไม่ น้ำมันหยุดไหลเลยอะแม่มันไม่ไหลเลย หน้าตาเป็นแหลนเขียว แม่นอนท่าอะไรเนี่ย
ไป
ดูขานี่ทำไม
น้ำไหลปะ
ไหลแล้วมั้งไปตักมาให้น้องใช่ไหม
ไปเอาขามาขันนะเอามาราดตัวน้องดิ มันน้อยเกิน